สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแบม Answer Tarot of Love อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแบมจะมาทำ Random นะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคุณทุกคนกันนะคะ ที่ได้เข้ามาพบคลิปนี้นะคะ หัวข้อนะคะของวันนี้ก็คือ จักรวาลนะคะ จะเหวี่ยงใครเข้ามาหาคุณนะคะ จักรวาลจะเหวี่ยงใครเข้ามาหาคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะคะว่า คนที่จะเข้ามานะคะ เป็นการเข้ามาแนะนำของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือกงล้อแห่งโชคชะตานะคะ หมุนบรรจบมาให้คุณทั้งสองได้พบกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครนะคะ เดี๋ยวมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ คำทำนายเป็นแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วตัวผู้อ่านเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งดีๆนะคะ จากคำทำนายตามหน้าไพ่ทุกอย่าง จะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกคน เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคน และอยากจะให้คุณทุกคนรับออกไปแต่พลังงานที่ดีพลังงานที่บวกเท่านั้น หากฟังแล้วตรงไหนไม่สบายใจไม่ชอบก็อย่าเก็บไปคิดวุ่นวายให้มันจิตให้มันวุ่นวายจิตใจเลยนะคะ ให้ตัดทิ้งไปเลยนะคะ อย่าไปเสียเวลานะคะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรามา ฟังคำทำนายเลยนะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานโดยรวม ก่อนนะคะว่า คนคนนี้เขาเป็นใครนะ แล้ว จักรวาลจะเหวี่ยงคนแบบไหนมาหาคุณ นะคะ ใช้สำรับนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูพลังงานโดยรวมกันก่อนนะคะ พลังงานอาจจะสลับกับฝั่งกันได้นะคะ ระหว่างเขาและคุณนะ ดูพลังงานก่อนเลย พลังงานทั้งของคุณ แล้วก็ของคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แปดเหรียญอืม อื้อหือ อัศวินดาบ ราชินีถือถ้วย โว้ King of Swords เจ็ดถ้วย ห้า ห้าดาบ โอเค จะ Hierophant ต่อกันเลยนะคะ เก้าดาบมาทำไม อืม ว้าว ท่านพ่อคเนศมาแล้ว โอเค เห็นแล้วนะคะ จักรวาลจะเหวี่ยงคนแบบไหนคะ เข้ามาให้คุณ โอเค เห็นแล้วนะคะ เห็นแล้วว่าเป็นใคร อ่ะ ขอพูดอย่างนี้ มีสองกรณีนะคะ ทั้งเป็นการเริ่มต้นใหม่ และคนเก่าๆที่จะกลับมาขอโอกาส เพื่อเริ่มต้นกันใหม่ อันนี้แล้วแต่คนที่มาพบคลิปนี้ว่าคุณจะให้โอกาสใครนะคะ พลังงานของเขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่ถ้าถามว่า อืม อาจจะมีความใจร้อนพอสมควรนะ ถ้าเป็นในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ เขาเป็นคนใจร้อนพอสมควรนะคะ แบบว่าคิดอะไรทำเลย ไม่พูด เหมือนบางทีถ้าแบบว่าถ้าเป็นคนเก่าๆ ถ้าเป็นความ ขอพูดถึงความสัมพันธ์เก่าก่อนละกัน เพราะมันมีไพ่แห่งการขอโอกาสกันเกิดขึ้น มีไพ่แห่งการเจ็บปวดทุกข์ทรมานนะคะ จากความสัมพันธ์เก่าๆด้วย คนคนนี้อาจจะเคยทำอะไรแล้วไม่เคยบอกคุณอะ ไอ้ประเภทที่แบบว่า ไปไหนไม่เคยบอก ไม่เคยพูด ไม่เคยอะไรเลยทำเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า จะเป็นคนในลักษณะนี้ ถ้าพูดถึงว่าอายุประมาณเท่าไหร่ ถ้ายี่สิบปลายๆขึ้นได้นะคะ จะเป็นรักต่างวัยได้นะคะ ถ้า ถ้าพูดถึงพลังงานเก่าๆนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะคะ พอดีเมื่อกี้มีอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ ในการถ่ายทำ อ่า มีสองกรณีนะคะ มีทั้งคนเก่านะคะ จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ และคนที่คุณอ้อนวอนขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับจักรวาล ท่านก็เลยจะเหวี่ยงมาให้คุณเลือกนะคะ อาจจะมีมาให้เลือกเยอะนะคะ บางคนอาจจะกำลังสานสัมพันธ์กับคนอื่นๆอยู่ด้วย พูดคุยกับคนอื่นอยู่ด้วย ขอย้ำว่าบางคนนะคะ ถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็ไม่ต้องเก็บไปคิดนะคะ เพราะว่าคนอื่นสามารถเข้ามาดูได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่า บางคนคุณอาจจะไปอ้อนวอนขอมานะคะ จักรวาลท่านก็เลยจะเหวี่ยงทั้งคนเก่าคนใหม่มาให้คุณ แต่ทีเนี้ยคนเก่าในกรณีเนี้ย เขาเป็นคนที่จะกลับมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง พยายามมากๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วคนคนนี้นะคะ ก็สร้างบาดแผลในจิตใจให้กับคุณนั้นไม่น้อยเลยนะคะ ถึงกับว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับ เป็นโรค เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ โรคนอนไม่หลับอะ โรคที่แบบว่าไมเกรนอะ เออ จนถึงขั้นเป็นไมเกรนเลยก็มี กินไม่ได้นอนไม่หลับ บางคนถึงต้องพึ่งยาในความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดที่ผ่านมานะคะ กับคนเก่า คนอย่างนี้แหละ คนในลักษณะแบบนี้แหละที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ คนที่เลิกลากันไปโดยที่เขาไม่บอกกล่าวอะไรคุณเลยนะคะ หรือตอนที่อยู่ด้วยกันน่ะ เขาไม่ค่อยบอกไม่ค่อยพูดอะไรด้วยซ้ำเวลาที่เขาจะทำอะไร ไม่เคยปรึกษา มีแต่ลงมือทำเองคนเดียว ทำคนเดียวไม่เคยถาม ไม่เคยพูด ไม่เคยปรึกษาซึ่งกันและกัน เนี่ยจะเป็นคนในลักษณะเนี้ยนะคะ แต่คนคนนี้เป็นคนขยันนะ พูดถึงเขาเป็นคนขยัน เขามีหน้าที่การงานทำแล้วนะคะ เขาเลี้ยงดูตัวเองได้นะคะ แต่เป็นคนที่ไม่ค่อยฟังใครอ่ะ เป็นคนที่ใจร้อนพอสมควรนะคะ อ่า คนอย่างนี้แหละที่จะกลับเข้ามานะ ขอโอกาสจากคุณนะอีกครั้งหนึ่งเนี่ย อันนี้พูดถึงคนเก่านะ ทีนี้มาดูคนใหม่กันบ้าง คนใหม่เนี่ยคือมีบางคนที่ได้มาพบคลิปนี้นะคะ คุณไปอ้อนวอนขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา ไพ่ท่านพ่อคเนศ ไพ่พระสังฆราชขึ้นมาขนาดนี้นะคะ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเหวี่ยงความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาให้คุณเลือกเยอะแยะมากมายนะคะ คนเนี่ย คนลักษณะไหนที่จะเข้ามาอายุนะคะ พูดถึงอายุน่าจะราวๆประมาณ สามสิบห้า ปีขึ้นไปได้ หรือเป็นรักต่างวัยได้ คนนี้เป็นคนที่ดูดุนะ ดูขรึม ดูมีมาดนะคะ ชอบแบบว่านิ่งๆอ่ะ หน้านิ่งๆ แต่ไม่ใช่คน ไม่ใช่คนที่ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เข้าหายากขนาดนั้นนะคะ อาจจะ อาจจะไม่ค่อยยิ้ม แต่ไม่ ไม่ถึงกับบึ้งตึงนะคะ เขาเป็นคนอย่างนั้น นิสัยใจคอเขาเป็นอย่างนั้น เป็นคนชัดเจน เป็นคนมี เอ่อ อำนาจ มีชื่อเสียงในแวดวงที่เขาทำอ่ะ ในหน้าที่การงาน เหมือนอย่างเช่น ถ้าเป็นนักการเมืองท้องถิ่นอ่ะ เป็นพวกที่แบบมีลูกน้องเยอะๆ เป็นเจ้าพ่ออะไรอย่างนั้นอ่ะ นะคะ ได้นะ มีนะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ ถ้าพูดถึงไพ่บุคคลนะ มีอย่างนี้เลยนะ มีทั้งแบบตัวสูงใหญ่ ผิวเข้ม ไปถึงคล้ำเลยแหละ ผิวสีแทนไปถึงคล้ำเลยก็มี เป็นคนตัวสูงใหญ่ไหล่กว้างๆนะคะ หน้าตาคมคือ คือหน้ามี เป็น เป็น เขาเรียกอะไรนะ หน้าชัดน่ะ หมายถึงว่าถ้าหน้าคมก็คือคมชัด จมูกเป็นสันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตาโตคิ้วเข้มนะคะ เบ้าตาลึกได้นะ คนที่หน้าคมหน้าชัดน่ะนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็โอ้โห สูงนางแบบเลยนะคะ ผิวแทน ผิวสีน้ำผึ้ง มีสองลักษณะนะ จะพูดถึงสองลักษณะนะคะ และอีกลักษณะหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ ผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ ตัวสูงขาวนะคะ คนไทยเชื้อสายจีนได้ ลูกครึ่งได้ ต่างชาติต่างศาสนาได้นะคะ อ่า แล้วก็อายุแน่นอนว่าต่างวัยกันแน่นอน ถ้ามากกว่าคุณก็มากเยอะๆเลย มากๆได้นะคะ ผ่านการแต่งงานมาแล้ว หรือผ่านการมีคู่มาแล้ว เขาอาจจะมีแต่แบบว่าเป็น girlfriend น่ะ เป็นแฟนเฉยๆ ยังไม่ใช่ภรรยา คบกันก็เลิกลากันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มาเจอคุณนะคะ ผิวขาว ตัวสูงใหญ่ เป็นฝรั่งได้ ผมบลอนด์ ผมดำได้หมดเลยนะคะ คนไทยเชื้อสายจีนได้ ผิวขาว ถ้าเป็นผู้หญิงก็อวบๆนะคะ เอ่อ สูงก็น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ขึ้นไปได้ อายุประมาณ สามสิบ ต้นๆได้ ยี่สิบ ปลายๆได้ จนถึงเยอะๆเลยก็ได้นะคะ อืม ลักษณะคนอย่างนี้นะคะ คือเขาจะเป็นคนที่มีความมั่นคงทางหน้าที่การงาน ทางสังคมของเขาแล้ว เป็นคนที่ขยันขันแข็งพอสมควร ชอบเดินทาง ชอบเดินทางในที่นี้หมายถึงว่าเดินทางไปทำงานนะคะ ชอบทำงาน ชอบทำมาหากินหาเงินนะคะ ชัดเจนมากในเรื่องของการหาเงิน การทำธุรกิจ การทำงานนะคะ ชอบเดินทางไปท่องเที่ยว ชอบทำบุญ นะคะ ชอบทำบุญทุกๆอย่าง นะคะ เป็นคนชัดเจนมากในศาสนาในการทำบุญทำทานของเขา ในลักษณะนิสัยใจคอของเขานะคะ อ่า แต่ถ้าเป็นคนเก่าล่ะ ถ้าเป็นคนเก่าของคุณก็อย่างที่พูดไว้นะคะ ก็น่าจะเป็นคนที่ลักษณะใจร้อนนะคะ เหมือนอย่างที่พูดตั้งแต่ตอนต้นเลยว่าการเลิกรากันไปเพราะอะไร เพราะสาเหตุอะไรก็จะเป็นในลักษณะนั้นนะคะ อืม ก็จะมีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะ ส่วนคนเก่านะบอกเลยว่าทำให้คุณแบบโอ้โห กว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้จนถึงวันนี้ก็เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะคะ ก็เลือกเอาแล้วกันว่าคุณจะเอาใคร คุณจะเริ่มต้นใหม่กับคนเก่า หรือว่าคุณจะไปมีชีวิตใหม่กับคนใหม่ๆที่จะก้าวเข้ามาสู่ชีวิตคุณ นะคะ แต่ขอพูดอีกอย่างหนึ่งให้เข้าใจกันนะคะว่า ไม่ว่าใครที่ได้เข้ามาพบคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณพูดว่าหรือคุณจะบอกว่าคนเก่าไม่เอาหรอกค่ะ เขาไม่ดี ก็โอเค อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของคุณ คุณก็ตัดเขาออกไปจากชีวิตของคุณได้เลย แล้วคุณก็มาฟังว่าคนใหม่จะเข้ามานั้นเป็นลักษณะนิสัยใจคอยังไง ท่าทางแบบไหน เหมือนอย่างที่ไพ่ได้บอกไปนะคะ อ่า แต่ทีเนี้ยคนเก่าบางคนของคนอื่นน่ะ เขาก็อาจจะไม่ใช่ว่าจะไม่ดีซะทุกคนนะคะ บอกเลยนะ คนเก่าของคุณไม่ดี ก็ใช่ว่าคนเก่าของคนอื่นเขาจะไม่ดี อย่าเอามาเหมารวมกันนะคะ อันนี้พูดให้ฟังไว้ให้เข้าใจไว้จะได้ไม่ต้องดราม่ากันทีหลังนะคะ ก็เลือกเอาแล้วกันว่าจะเอาคนใหม่ที่เข้ามา หรือยังรอคอยคนเก่าอยู่ เพราะในพลังงานนี้เห็นว่าบางคนไปสวดมนต์อ้อนวอนขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้คนเก่าๆกลับมาก็มีเหมือนกัน นะคะ อืม ทีนี้เรามาดูต่อ มาดูต่อเลยนะคะ อืม รักต่างวัยจริงๆนะ ในการ เอ่อ เกิดขึ้นครั้งนี้นะคะ จะมีการติดต่อสื่อสารหรือ หรือเจอกันแบบออนไลน์ ใช้การพูดคุยการติดต่อสื่อสารกันเป็นสัดส่วนใหญ่นะคะ โอเค เดี๋ยวขอเปิดไพ่ก่อนนะคะ เราจะได้ขยายความไปทีเดียวเลย อืม มีแนวโน้มในทิศทางที่ดีมากนะ น่ะ เห็นไหม เป็นคู่กันจริงด้วย จักรวาลเหวี่ยงเนื้อคู่มาให้คุณแล้วนะคะ เนื้อคู่นะ เนื้อคู่ของคนเราสามารถมีหลายคนได้ แล้วแต่การกระทำของคุณและเขาว่าจะสามารถพัฒนากันไปจนถึงเป็นคู่แท้รักแท้อยู่กันจนแก่เฒ่าจนกว่าจะตายจากกันไหม ก็อยู่ที่คนสองคนนะคะ อ่า จักรวาลได้เหวี่ยงเนื้อคู่มาให้แล้วนะ คิงถือดาบ ควีนถือดาบขึ้นมาชัดเจนนะคะ นี่ คิง ควีน เนี่ยเห็นไหมเนี่ย อันเนี้ยใบเนี้ยนะคะ อืม ทีเนี้ย แนวโน้มของความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าหากเป็นคนใหม่นะคะ ถ้าหากเป็นคนใหม่ คุณจะเจอกันในลักษณะโลกออนไลน์ อ่า ถ้าคุณเจอแล้วคุณถูกใจ คุณกำลังคุยกำลังดีลอยู่ ถ้าคุณชอบคุณถูกใจ คุณก็ดูเขาให้ดีๆว่า เออ โอเค คนนี้มีตัวตน วิดีโอคอลคุยกันเลยว่าเขามีตัวตนหรือเปล่า ถ้ามีตัวตนก็ไปต่อกันได้ และที่สำคัญต้องไม่ใช่สแกมเมอร์ ต้องไม่มาพูดว่า เป็นนายพลนายพัน เป็น เอ่อ เจ้าของธุรกิจใหญ่โตมั่งคั่งร่ำรวยโชว์ power โชว์ option อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคนมีตัวตนจริงๆ เขาจะต้องนัดมาเจอกันในที่ที่คนเยอะแยะ ไม่ไปอยู่ในมุมอับ ไม่ไปทำอะไรให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ไม่ปลอดภัยนะคะ ถ้าเขาดีและเขาชัดเจน เขามีตัวตน คุณไปต่อได้เลยนะคะ แต่ถ้าคุณยังไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจ โอเค คุณบอกว่าคุณอยากคุย คุยไปก่อน ดูไปก่อนหลายๆคนได้ เพราะมีไพ่ของเจ็ดถ้วยขึ้นมาให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ ในกรณีบางคนนะ อาจจะมีเข้ามาหลายๆคน คุณก็เลือกก็คุยไปก่อน ดูให้ชัดว่าไม่ใช่สแกมเมอร์ คุณจะได้ปลอดภัยในความสัมพันธ์ ปลอดภัยทั้งความรู้สึก ปลอดภัยทั้งชีวิตของคุณด้วยนะคะ เพราะคนสมัยนี้เราไว้ใจใครไม่ได้เลย ยิ่งเป็นโลกออนไลน์นะคะ ไม่ต้องพูดถึง และไอ้ที่ประเภทที่แบบว่า เดี๋ยวผมหรือว่าเดี๋ยวฉันจะส่งเพชร ส่งเอ่อของมีค่าส่งอะไรมาให้จากจากต่างประเทศ แต่จะต้องผ่านการตรวจสอบ นะคะ ก่อนนำเข้าประเทศคุณจะต้องส่งค่าส่งสินค้ามาให้ก่อนอะไรเงี้ย อย่างนั้นน่ะหลอกลวง คุณอย่าไปเอา คุณอย่าไปคบ คุณอย่าไปคุยเด็ดขาดนะคะ อ่า ขอให้คุณใจเย็นๆและตรึกตรองให้ดีว่าความสัมพันธ์ที่ดีมันเป็นแบบไหนที่คุณคู่ควร ความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยมันเป็นอย่างไรนะคะ ค่อยๆดูไปก่อนนะ ทีนี้แนวโน้มในความสัมพันธ์ชัดเจนว่าจะต้องเจอออนไลน์ด้วยในการเริ่มต้นใหม่ ชัดเจนเลยนะ เพราะแปดไม้ขึ้นมา แน่นอนว่า ความสัมพันธ์นี้ ต่างวัยนะคะ แต่การเดินทางมาหากันมีไหม ถามว่ามีไหม มี แต่มันต้องค่อยเป็นค่อยไป เพราะว่าคนคนนี้เขาไม่ใช่คนที่จะ คุยอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์แล้วมาเลย ไม่ เขาอาจจะมีอายุมากแล้ว เขาอาจจะต้องผ่านการตรึกตรองที่ให้ชัดเจนและแน่ใจซะก่อนนะคะ ให้มีความรู้สึกปลอดภัยในความสัมพันธ์ เขาถึงจะมา แต่เขามาจริงๆนะ เพราะเขาเป็นคนชัดเจน หนึ่งดาบขึ้นมา คิงควีนขึ้นมา ความสัมพันธ์นี้คือชัดเจน จริงจัง จริงใจนะคะ ชัดเจนจริงๆ จะพูดสักสิบรอบเลยคำว่าชัดเจน คนคนนี้ชัดเจนนะ ในความสัมพันธ์ คุย จะคุยให้แน่ใจ จะดูให้แน่ใจนะคะ แล้วเขาจะสานต่อในความสัมพันธ์นั้นอย่างแน่นอน อาจจะมีการวิดีโอคอลคุยกันทุกวัน อาจจะแชทคุยกันโทรหากัน ส่งมอบความรู้สึกดีๆให้กัน ก่อนที่จะมานัดเจอตัวเป็นๆนะคะ แต่ถ้าในกรณีคนเก่าที่กลับมา ความสัมพันธ์ที่เขาทำกับคุณให้คุณถึงขั้นกับกินไม่ได้นอนไม่หลับอ่ะนะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับกรณีของบุคคลมือที่สาม มือที่สามจากครอบครัว มือที่สามจากคนเก่าของเขานะคะ หรือการมามาหายหาย การไม่ชัดเจน การไม่เลือกสักที หรือทำให้คุณตกอยู่เป็นตัวเลือก เนี่ยเขาจะกลับเข้ามา หรือบางคนกลับเข้ามาแล้วด้วยซ้ำ ติดต่อมาแล้ว ทำให้รู้แล้วว่ามาแล้วนะ จะเข้ามาแล้วนะ จะมาง้อแล้วนะ จะตามมาขอคืนดีแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยส่งสัญญาณให้รู้แล้ว สำหรับบางคนว่าจะเข้ามานะคะ ก็อย่างที่พูด เพราะว่าหน้าไพ่ก็บอกว่าคนเก่าของบางคนเขาก็อาจจะดีก็ได้ กลับมาครั้งนี้ก็อาจจะดี เพราะว่ามันมีไพ่แห่งความชัดเจนเกิดขึ้น ดาบหนึ่งดาบอ่ะ หนึ่งดาบหนึ่งไม้อ่ะ คิงควีนดาบขึ้นมา มันจะมีอะไรชัดเจนไปมากกว่านี้นะคะ บอกเลย การกลับเข้ามาของใครบางคน เขาจะมาชัดเจนกับคุณให้มากขึ้น ให้คุณรู้สึกปลอดภัยในความสัมพันธ์ ให้คุณไม่ต้องทวงถามหรือร้องขอในสิ่งที่คุณอยากได้เมื่อก่อนแล้วเขาให้ไม่ได้ เขาจะกลับมาทำให้คุณอย่างนั้นเลยนะคะ และทีเนี้ย สิ่งที่คุณเคยเสียไปทั้งความรู้สึกนะคะ ทั้งความไว้วางใจให้กับคนคนนี้ นะ เขารู้แล้วนะว่าเขาไปจากคุณแล้วเขาไม่ได้มีความสุขเลยนะคะ เขาถึงจะกลับเข้ามาอีก มันอาจจะเกี่ยวด้วยแหละกับรักต่างวัยและมือที่สามจากการยุยงนะคะ จากวาจาของคนอื่น นะ แต่ทีนี้ตอนนี้เขาเริ่มรู้ เขาเริ่มตื่นรู้นะคะ หรือเป็นตัวเขาเองด้วยซ้ำที่ไปขอพรให้คุณกลับคืนมา และอยากจะติดต่อกลับมาหาคุณ อยากจะบอกว่าอยากจะกลับมาคบมาคุยกับคุณอีก สานสัมพันธ์กับคุณอีกนะคะ อืม นี่คือแนวโน้มของความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้เรามาดูบทสรุปกันบ้าง อุ้ย Strength นะคะ จะกลับมาเป็นแมวเชื่องๆเลยเหรอ <laughs> ในกรณีคนเก่านะคะอ่า เก้าถ้วย Fulfillment เติมเต็มซึ่งกันและกัน อยากรัก อยากดูแลคุณ เติมเต็มซึ่งกันและกัน อยากมีความสุขนะคะ เขาจะ take action กับคุณอย่างหนักเลยนะ หรือว่าตอนนี้เนี่ยแหละกำลังส่องกำลังดูกันอยู่นะคะ ทั้งคนเก่าคนใหม่นะคะ ความมั่นคง ไพ่แห่งการแต่งงานขึ้นมาแล้วนะคะ ความสัมพันธ์นี้ถ้าเป็นคนใหม่ คุณสามารถคบคุยกันและพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้เรื่อยๆ จนถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานนะคะ หรือกรณีคนเก่าก็เช่นเดียวกัน ถ้าเขายังเป็นความรัก ถ้าเขายังเป็นความสุขของคุณอยู่นะ และที่สำคัญถ้าคุณยังให้โอกาสเขาคนนั้นเข้ามาในชีวิตนะคะ คุณสามารถคบคุยกันไปได้ จนถึงขั้นมั่นหมายแต่งงาน นะคะ อืม เพราะไพ่สี่ สี่ไม้ไพ่แห่งความมั่นคงขึ้นมา The Star อุ้ย เขาอยากเป็นครอบเป็นครัวคุณนะ ไพ่ The Star มันเป็นไพ่ที่ดี ไพ่มงคลน่ะ ไพ่สวรรค์น่ะนะคะ เออ ถ้าเป็นความรักก็เป็นความรักที่ดี พบเจอคนที่ถูกใจ ทั้งสองฝ่าย เขามีความหวังความฝันว่าจะได้แต่งงาน อยู่เป็นครอบเป็นครัวกับคุณ อยากให้คุณเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูก อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าจนกว่าจะตายจากกัน นะคะ อืม Death Death คือการสิ้นสุด การจบทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นปัญหาที่เป็นเรื่องแย่ๆลบๆร้ายๆและเริ่มต้นใหม่ ชีวิตคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ในความรักที่ดี มีครอบครัวที่ดีอย่างที่ใจคุณต้องการนะคะ ทั้งคนใหม่และคนเก่านะ ที่คุณต้องการคุณก็เลือกดูแล้วกัน ว่าคุณจะเอาใครนะคะ อืม อุ้ย The Sun จบจ้า ไม่ต้องเปิดแล้ว ไพ่ดีขนาดนี้นะคะ ปิดจบด้วย The Sun ขนาดนี้ความรักความสุขความอุดมสมบูรณ์พูนสุขเกิดขึ้นกับความรักครั้งนี้อย่างแน่นอน และทั้งสองกรณีความรักนี้ก็คือรักที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเหวี่ยงมาให้คุณ นะคะ อืม มีใครไปขอมาไหมคะ มีใครไปขอพรกับดวงดาวมาไหมคะ เพราะว่าในไพ่ไพ่ที่เปิดขึ้นมาเนี่ยเกี่ยวเกี่ยวจริงๆนะ กับดวงดาวกับดวงจันทร์ไปขอพรมา เพราะไพ่แห่งการขอพรขึ้นมาห้าใบ นะคะ ขึ้นมาห้าใบเลยนะ Fulfillment ขึ้นมา The Star ขึ้นมา The Sun ขึ้นมา ไพ่องค์พ่อพิฆเนศขึ้น ไพ่พระสังฆราชขึ้น ไพ่ไพ่พระใบใหญ่ที่สุดในสำรับขึ้น ขึ้นมาเยอะแยะขนาดนี้ คนที่มาดูคลิปนี้เลือกดูคลิปนี้น่าจะเป็นคนที่ไปสวดมนต์อ้อนวอนขอในความสัมพันธ์นะคะ ให้ความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีให้มันจบให้มันสิ้นไปและมีความสัมพันธ์ดีๆขึ้นมา หรือให้คนรักที่คุณต้องการกลับคืนมา ในกรณีแบบนี้นะคะ คุณจะสุขสมหวังนะ คุณจะได้อย่างที่ใจคุณหวัง นะคะ ปิดจบด้วย The Sun ขนาดนี้ความอุดมสมบูรณ์พูนสุขในชีวิตคู่เกิดขึ้นแน่นอน ถ้าคุณให้อภัยซึ่งกันและกันและให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะ แต่ถ้าคุณบอกว่าโอ้ยไม่เอาคนเก่าเอาคนใหม่โอเคเดินหน้าไปต่อได้เลยค่ะ อันนี้แล้วแต่ใจคุณแล้วแต่สิทธิ์ของคุณเลยนะคะ แต่ขอย้ำว่าดูให้ดีถ้าไม่ใช่สแกมเมอร์ก็โอเคนะคะ ทีนี้เรามาดู Oracle ขออนุญาตอ่านก่อนนะคะ โอเค Spiritual Connection นะคะ อืม ประมาณว่าคุณเชื่อมโยงกันน่ะ จิตวิญญาณของคุณทั้งสองอ่ะ เชื่อมโยงกันนะคะ สำหรับนี้เป็น เอ่อ Whisper of Love นะคะ เสียงกระซิบแห่งรักนะคะ เหมือนกับจิตวิญญาณของคุณทั้งสองเรียก เรียกหากันนะ ร้องหากัน ร้องเรียกหากันนะคะ เอ่อ ประมาณว่าจิตวิญญาณภายในของคุณทั้งสองคนนะคะ ไม่ว่าอีกคนนึงจะไปอยู่ที่ใด อีกคนนึงจะเกิดอยู่ซีกใดของโลก ทวีปไหนของโลกนะคะ มันก็ต้องมีวันที่จะต้องมาบรรจบกันนะคะ จะต้องเชื่อมต่อกัน เชื่อมโยงกันนะ ไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องได้เจอกันนะคะ เหมือนจิตวิญญาณเชื่อมต่อกันนะคะ อืมหล่นออกมาแล้ว อืม Take a chance นะคะ on love นะคะ when we love ตัวเล็กมากเลยนะคะ เดี๋ยวขออ่าน Our life are change forever นะคะ ก็เหมือนกับเวลาที่เรามีความรัก ความรักนะคะ ชีวิตของคนเราอ่ะ มันจะเปลี่ยนไปเลยตลอดกาลนะคะ มันก็เหมือนดวงเนี่ยแหละ การดูดวงนั่นแหละนะคะ วันเวลาหมุนผ่าน ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปนะคะ เมื่อคนสองคนได้รักกันนะคะ ทุกอย่างในชีวิตก็ต้องเปลี่ยนไปหมดทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ เนี่ย เห็นไหม เหมือนคนสองคนนะคะ ร่องเรือในทะเล ไม่ว่าจะเจออะไร มันก็เหมือนกับการเสี่ยงภัย การผจญภัย ไปด้วยกันจนถึงฝั่งฝันน่ะนะคะ อืม โอ้ ไพ่สวยนะเนี่ย Everything has its gifts นะคะ Miracle and blessing ว้าว คุณได้รับพรนะ จากความรัก พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มหัศจรรย์แห่งรักนะคะ มหัศจรรย์แห่งพรแห่งความรักนะคะ คุณจะได้รับทุกอย่างเป็นของขวัญจากความรักจากพระเจ้านะคะ เหมือนที่ ที่ ที่ผู้อ่านเนี่ยพูดไปว่าใครบางคนที่มาดูคลิปเนี้ย พลังงานมันเด่นชัดในการขอ ในการอธิษฐาน ในการร้องขอนะคะ เออ คุณไปขออะไรมาในเรื่องของความรัก คุณก็จะได้อย่างนั้น เหมือนดั่งของขวัญอันมีค่าอันล้ำค่าในชีวิตของคุณนะคะ ที่คุณจะได้มา ขออีกหนึ่งใบนะคะ สำหรับนี้ อืม ไพ่ใบนี้สวยจังเลยอ่ะ ผู้หญิงกับมังกร Focus on love นะคะ Look for the good in everyone นะคะ โฟกัสไปที่ความรักของคุณนะคะ มองหาแต่สิ่งดีๆนะคะ ที่เกิดขึ้นในตัวในตัวตนของทุกคนนะคะ รักนะคะ โฟกัสไปที่ความรักของคุณ มองหาแต่ข้อดีของกันและกันนะคะ อืม ภาพนี้สวยมากเลยอะ มังกรกับนางฟ้าองค์นี้นะคะ เหมือนแมวเชื่องๆเลยอะ เห็นไหมเหมือนไพ่ใบเนี้ย The Strength เนี่ย กับสิงโตนะคะ อืม เขายังรักกันได้เลย เสือสิงห์ พอมาเจอคุณก็กลายเป็นลูกแมวอะไรประมาณนี้ <laughs> นะคะ ขอดู Oracle เอ่อ The Romance Angel นะคะ ว่าท่านอยากจะแนะนำอะไร วันนี้ใช้สำรับอื่นร่วมด้วยนะคะ พอดีเพิ่งสั่งมา Give your relationship a chance นะคะ ให้โอกาสในความสัมพันธ์อีกครั้งนะคะ อันนี้น่าจะ น่าจะเป็นการบอกทั้งกรณีของคนเก่าด้วยว่า อ่า คุณควรให้โอกาสคนเก่าๆของคุณที่เขาอยากกลับมาที่คุณยังรักเขาอยู่ หรือว่าให้โอกาสตัวคุณเองนั่นแหละ ในความสัมพันธ์ใหม่ๆที่คุณกำลังจะเดินหน้าต่อนะคะ อย่าปิดกั้นตัวเอง อย่ามองแต่เรื่องลบๆร้ายๆ อะไรที่มันลบมันร้าย แต่คุณบอกว่าคุณไม่อยากจะยุ่งคุณก็ทิ้งมันไป เปิดรับสิ่งใหม่ที่ดีกว่าในสิ่งที่คุณต้องการ หรือถ้าหากคุณยังรอคอยใครบางคนอยู่ที่เป็นความรักครั้งเก่า คุณก็ให้โอกาสเขานะคะ เออ ประมาณนี้ นางฟ้าอยากจะแนะนำอย่างนี้นะคะ True Love ว้าว คุณและเขาเป็นรักแท้ของกันและกันนะ จักรวาลเหวี่ยงรักแท้มาให้คุณแล้วนะ Romantic Feeling นะคะ คุณจะมีความรักความโรแมนติกซึ่งกันและกันมากๆ ต่อกันและกันมากๆเลยนะคะ This could be the one นะคะ คุณก็คือที่หนึ่ง หนึ่งเดียวของเขานะคะ ไม่มีใครมาแทนที่คุณได้ อืม เห็นไหม Keep an open mind เปิดใจนะคะ เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยว่าให้เปิดใจนะคะ You deserve love นะคะ คุณคู่ควรที่จะรัก คุณคู่ควรกับรักแท้ คุณคู่ควรกับรักที่ดีนะคะ เพราะคุณคือคนดีนะคะ คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ อืม อะไรอีก อ่ะ สับไพ่ก่อน Calling your soulmate เห็นไหม บางคนเรียกร้องเข้ามาจริงๆ อ้อนวอนขอร้องเรียกซึ่งกันและกัน ดึงดูดซึ่งกันและกันมาจริงๆนะคะ อืม อุ๊ย engagement มั่นหมาย จะมีข่าวดีนะ เพราะว่าไพ่แต่งงานขึ้นอยู่นะคะ จะมีข่าวดีในความสัมพันธ์นี้นะคะ บางคนบางคู่คุณจะได้มั่นหมายแต่งงานกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับหัวข้อนี้จักรวาลจะเหวี่ยงใครเข้ามาหาคุณนะคะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่ดี เป็นสารที่ดี จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาลมาถึงคุณนะคะ ผู้อ่านก็เป็นแค่ผู้ส่งสารถึงแก่ทุกคน ผู้ส่งพลังบวกนะคะ ผู้ส่งต่อพลังบวกๆแก่ทุกคนนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ สุขสมหวังในความรัก และประสบความสำเร็จในชีวิตตามที่คุณปรารถนานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ และเป็นกำลังใจที่สำคัญให้กับตัวผู้อ่านเองได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ยังไงวันนี้ต้องไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้านะคะ สวัสดีค่ะ